อยากกินแซลมอนมาก ม่อนดอง ว้าว น่ากินมาก แพ็คมันดีมากเลย น่ากินมากทุกคน แซลมอนชิ้นหนามาก ได้มาจากร้าน salmonhunther ทางร้านเขาให้มา ซีฟู้ด ท้องแซลมอนนะครับ นุ่มละลายหอม ชิ้นหนาใหญ่ ๆ เลย เอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ด มาน้ำจิ้มหน่อย มันดง มีสองแบบ แบบ burn สลัดแซลมอน หอมมากเลย หอมมาก ตอนนี้เขามีส่วนลดค่าส่ง100ไป สั่งที่salmonhunther ได้เลย นี่โลนึงนะเนี่ย หมดละเรียบเลย